สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคค่ะ เดือนนี้นะคะ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์กันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ โอเค เราสามารถดูวันเดือนปีเกิดได้นะคะ ทาง description box ข้างล่างนะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดไว้ เราจะได้ดูว่าราศีเราเนี่ยตรงกับกรกฎหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถไปดูที่เมถุนได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อย่าลืมไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะมี ห้าสำรับ หกสำรับในการอ่านนะคะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแนะนำจากไพ่เรื่องการงานการเงินด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆฟังอยู่ก็อยากฟังเรื่องการงานการเงินด้วย ก็เป็น สิบ นาทีให้หลังนะคะ จะมีการงานการเงิน แล้วก็ที่ไพ่แนะนำว่าเราควรจะทำยังไงกับชีวิตเราต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ ก็ตอนนี้รับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ แล้ว ขอบคุณสำหรับ Subscribe ไลค์แชร์ แล้วก็ข้อความน่ารักน่ารัก คอมเมนต์น่ารักน่ารักของทุกคนด้วยนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็มีความสุขมากๆเลย แล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์ด้วย มีอะไรถามไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้เป็นยังไง ขอดูในอดีตก่อนเนาะ ในอดีตของคุณเป็นยังไงบ้างคะ อืม อืม โอเค ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจอกันในโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าอาจจะมีบางอย่างก็คือคุณได้ปลดปล่อย หรือว่า let go ปล่อยความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้ที่จะสนใจว่าคุณจะเก็บความเจ็บปวดไว้อีกนะคะ บางคนได้ตัดความรักความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ และณตอนนี้นะคะ คุณยืนหนึ่งมาก จะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะมากนะคะ many suitor นะคะ โอเค คุณจะมีคนเข้ามา จีบคุณเยอะมากค่ะ เนื่องจากตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองได้ดีมากพอนะคะ แน่นอนคนอื่นๆเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาหาคุณด้วย เพราะเขาต้องการคนแบบนี้นะคะในชีวิต คนที่ดูแลตัวเองได้ คนที่รักตัวเอง คนที่มีความสุขกับตัวเอง คนที่หาเงินเป็น คนที่ฉลาดทางอารมณ์นะคะ โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยในอดีตอะมาดูกันก่อนดีกว่า คุณและเขาเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับ past life relationship อาจจะมีเชื่อเรื่อง past life ไหมคะ ความสัมพันธ์เกี่ยวกับ คู่ในอดีตชาติเนาะ เป็นคู่ที่จะเคยคบกันแล้วแต่งงานกันแล้วในอดีตชาติ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง และ มันเหมือนมันเหมือนมันมีอะไรที่ผูกกันไว้เนาะทำให้ชาตินี้ต้องมาเจอกันอีก อันนี้คือ past life relationship แล้วก็ต้องมาเจอกันอีกนะคะ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อมันแล้วแต่นะคะ ว่าคุณจะ ใช้ความคิดยังไงกับความ คำว่าประโยคที่ past life เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีข่าวลือบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็น ข่าวลือเกี่ยวกับตัวคุณ ข่าวลือเกี่ยวกับตัวเขา ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ ทุกอย่างมันแพร่กระจาย ไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ บางทีมันอาจจะข่าวขึ้นชื่อว่าข่าวลือเนอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว เพราะมันเป็นข่าวลือถูกไหมคะ โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันเลยจะทำให้ต้อง อาจจะเพราะข่าวลือก็ได้นะคะ ทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ ปลดปล่อย ตัวเขา ออกมาจากความสัมพันธ์ ต่างคนต่างปลดปล่อยกันก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้คุณอาจจะเป็นคนเลือกที่จะเดินออกมาเองก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎ โอเคค่ะ ขอมาดูนี้ดีกว่า ไพ่ tarot ไพ่ tarot ขอดูหน่อยค่ะ เอาคำเดือนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ขอสามใบ โอเค เห็นไหม จริงๆด้วย เห็นไหม เลือกเดินออกมาจากปัญหาทุกอย่างแหละ เพราะคุณรู้ว่าถ้าการที่คุณอยู่ในความเนี่ยโหเซนแรง คุณรู้ค่ะ คุณรู้ว่าการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ถ้าคุณไม่เลือกเดินออกมา ข่าวลือพวกนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันก็เหมือนไปกันต่อแบบไม่สนิทใจ บางคนนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกัน ทุกๆครั้งเลย กลับมาทะเลาะ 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 เป็นอย่างนี้บ่อยๆอะค่ะ มันไม่ใช่ครั้งแรก มันไม่ใช่ครั้งที่สองด้วยซ้ำ อืม มันทำให้คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่า ฉันจะลังเลอยู่อย่างนี้ หรือฉันจะต้องทะเลาะกับเขาอีกอย่างนี้ ทุกๆครั้งกลับเป็นเหมือนเดิม บางครั้งไม่เคยปรับปรุง เอาเรื่องคนอื่นที่รับได้รับฟังมาจากคนอื่น มาเป็นประเด็นในการทะเลาะ ตัวคุณก็เลยเลือกนะคะ เครื่องหมาย infinity บนหัว อย่างรู้ ตื่น ไม่รู้เขาตื่นหรือยัง ฝั่งเขาอาจจะยังไม่ แต่คุณตื่นแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะเดินออกมาค่ะ จากการทะเลาะเบาะแว้ง จากปัญหาหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณจะ ทิ้งมันไว้ตรงนั้น แล้วก็เลือกเดินไปในทางข้างหน้าค่ะ คุณรู้ว่าทางข้างหน้ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎ คุณจะ ไม่พยายามเอาตัวเองไปทะเลาะ ทะเลาะในที่นี้มันหมายถึงอาจจะไปทะเลาะกับคนของเขา ทะเลาะกับ ผู้หญิงของเขา ผู้ชายของเขา ทะเลาะกับประเด็นต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่มันถาโถมมาที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรจะทะเลาะอะค่ะ คุณอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ดีงามสำหรับคุณแล้วคุณมีความสุขมากๆแล้ว คุณไม่ควรที่จะเอาตัวเองไปทะเลาะกับพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นตัวคุณเลยเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ ปลดปล่อยเขา ปลดปล่อยตัวเอง โดยใช้เซนส์นะคะ บางคนมีเซนส์หนักมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะเลือกช้อยแบบไหนในความสัมพันธ์นี้ คุณเลยเลือกเดินออกมา โอเค นี่คือเอาคำนะคะ ขอดูหน่อยว่า ตัวเขาอะค่ะ ตัวเขาจะ take action ยังไงบ้างคะสำหรับเดือนนี้ให้กับพี่ๆชาวกรกฎ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ โอเค มาดูกัน เขา <laughs> เขาเขารู้สึก ยืนงงนะคะในดงกล้วย <laughs> หมายถึงตัวเขา Tower ขึ้นค่ะ Tower เนี่ยคือเขารู้สึกตกใจมากกับเหตุการณ์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เพราะอย่างที่บอกตัวเขาไม่ได้นึกว่าคุณจะเดินออกไปจากชีวิตเขาอะค่ะ เขาคิดว่าการที่มีคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การที่คุณพยายามทุ่มเทมอบความรักความใส่ใจให้เขาอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยที่ตัวคุณจะเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์ แล้วก็ release and let go ปลดปล่อยเขาไปแบบนั้นนะคะ มันทำให้เขาไม่ได้นึกอะค่ะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิตเขา ตัวเขารู้สึก งงนะคะ รู้สึกหม่นหมอง รู้สึกเศร้า รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยว อืม ตัวเขาจะต้องเยียวยาและ heal ความสัมพันธ์นี้ก่อนค่ะ หลังจากที่เขาได้ ได้ healing energy นะคะ healing พลังงานของตัวเขา ได้ healing ได้คิดทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วค่ะ ตัวเขาจะกลับมาเป็น The Star นะ เขาจะ กลับมาเป็นตัวเขาอีกครั้งอะค่ะ กลับมาเป็นตัวเขาที่ ตื่นรู้อะ ไม่ต้องตื่นรู้ก็ได้ มีสติมากขึ้นดีกว่า มีสติในการแบบ รับฟัง ปัญหาต่างๆ รับฟังเรื่องจริงบางอย่าง เขาจะตื่นรู้มากขึ้นนะคะ แล้วเขาจะ take action กลับมา Knight of Swords เขาจะกลับมาหาคุณอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่า justice มันขึ้นด้วยเนาะ อืม เขารู้ค่ะว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวกับคุณยังไง จะ ดูแลคุณยังไง เพราะว่าเหตุการณ์ที่คุณได้เดินหนีไปจากเขาเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ แล้ว ตัวเขาเองอะค่ะ เขา เขาได้ ได้เรียนรู้ว่าการที่จะ รักใครบางคนนะคะ แล้วอยากให้คนคนนั้นรักตอบอะค่ะ ตัวเขาจะต้อง take action และมอบความรักความสัมพันธ์นี้ให้มันเท่าๆกันกับความรักที่คุณมีให้เขา อืม คุณน่ะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง คุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณเซ็กซี่ คุณผู้ชายนะคะ พี่ๆก็หล่อมาก แบบเป็นคนที่ดูดีอะค่ะ เวลาใครมองเข้ามาเนี่ย ก็เหมือนกลายเป็นจุดสนใจของคนอื่นนะคะ ถ้าเทียบกับคนอื่นโดยทั่วไปแล้วอะค่ะ คุณจะ มีเซ็กอัพเพลที่ดีกว่า คุณจะ อืม เวลาสมมติคุณเดินเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ของคุณนะคะ มันจะดึงดูดผู้คน มันเหมือนมันมีแรงดึงดูดบางอย่างในตัวคุณนะคะ แล้ว คนอื่นมันเทียบคุณไม่ได้อะ มันไม่ใช่เราต้องไปแข่งกับใคร หรือเราพยายามแข่งกับใคร หรือเราพยายามทำตัวให้โดดเด่นนะคะ มันไม่ใช่นะ อันนี้มันคือ energy มันคือแบบสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณนะคะ อาจความดี ความใส่ใจ ความรักที่คุณมอบให้คนอื่น ความที่คุณอยู่ใกล้ใครแล้วทำให้เขามีความสุขอ่ะ คุณเคยได้ยินปะ เวลาแบบ เคยนะ มีเวลาแบบไปอยู่แบบคุยกับใครอย่างเงี้ย เอ้ย เวลารู้สึกมัน happy จังเลย มันมีความสุขจังเลยที่ได้คุยกับเธออะ ฉันมีความสุขมากเลยเนี่ย เวลาแบบ เออ อยากคุยด้วยอะ มีความสุขอะ happy อะ เนี่ยค่ะ คุณคือไว้แบบนั้นน่ะ คุณคือแรงสั่นสะเทือนแบบนั้นนะ เวลาอยู่ใกล้ใครมันทำให้เขาคนนั้นมีความสุขอะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะต้องกลับมาเป็นความสุขของคุณด้วย ไม่ใช่ให้คุณ ทำแบบนั้นหรือเป็นแบบนั้นเพื่อเขาอย่างเดียวอะค่ะ มันไม่ยุติธรรม มันไม่แฟร์เนอะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้เขา healing ก่อนค่ะ เดือนนี้จะมีการ take action อะไรบางอย่างนะคะ แต่ต้องรอให้เขา healing ก่อนนะ ถ้าเขา healing ไม่ได้ มันก็จะ คุณจะใช้ชีวิตของคุณต่อไปค่ะ มันไม่มีอะไรที่จะต้องทำมากกว่านี้จริงๆนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ขอดู action ถัดไปหน่อยค่ะ สามถึงหก เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> โอเคค่ะ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน มุ่งแต่เงิน มุ่งแต่ความ ความรู้สึกดีๆรอบตัวของตัวเองนะคะ คุณจะเน้นการทำงานมากๆนะคะ บางคนเนี่ยโชคชะตา Wheel of Fortune มาแล้วเนาะ อะไรที่มันเคย สิ้นหวังหมดหวังผิดพลาดมีการทะเลาะเบาะแว้ง การงานการเงินไม่ดีต้นไม้เหี่ยวเฉาทุกอย่างมันเหมือนแบบ ไม่เข้าทางคุณเลยอะค่ะ ณ เดือนนี้นะคะ แล้ว สามถึงหก เดือนไปเลยแล้วกันเนอะ เพราะไพ่มันอ่านได้ คุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณนะคะ กลับมามีความสุขสดชื่นสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนดูแลตัวเองนะคะ บางคนกลับมารักตัวเอง เปย์ทุกอย่างให้ตัวเองเลยนะ ความรักความสัมพันธ์ อารมณ์เงิน อืม บางคนจะวางแผนการงาน ทำยังไงให้ได้เงินมากขึ้นนะคะ บางคนจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ที่คุณเคย เคยไว้อะค่ะ เคย เคยให้ไว้ อาจจะเป็นความรักเกี่ยวกับ เอ่อ ครอบครัวก็ได้นะคะ บางคนก็จะได้อะไรตอบแทนกลับมาค่ะ มันจะเป็นการตอบแทนเกี่ยวกับความรักนะคะ ไม่ใช่เงินทองนะคะ เหมือนเขาเห็นคุณค่าคุณในด้านความรัก เขาก็จะกลับมาตอบแทนคุณด้านความรัก นั่นคือการ give and take ด้านความรักนะคะ ความรักไม่ใช่ซื้อซื้อใช้จ่ายด้วยเงินทองนะคะ ไม่ใช่รักแล้วต้องให้เงินทองนะคะ อันนั้นไม่ใช่ความรักนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ อืม บางคนเขาจะกลับมานะคะ เป็น The Lover นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือจูงมือไปด้วยกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่มันต้องคุยต้องเคลียร์กันก่อนให้เขา อืม ปัญหาของเขาอะค่ะ มันมีเยอะมาก เขาจะต้องเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันได้ก่อน เพราะถ้าอย่างนั้นมันก็จะไม่สามารถจูงมือเดินไปต่อด้วยกันได้นะคะ อืม แต่โชคชะตามันอยู่ตรงนี้ มันสามารถ ไปด้วยกันได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มันสามารถไปได้ไปต่ออย่างลงตัวได้ในอนาคตนะคะ เพียงแต่ต้องรอนิดหน่อยเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ขอดูหน่อยข้อความจากเขาถึงคุณเป็นยังไงบ้าง เอ่อเขาเป็นคนที่เชื่อเกี่ยวกับ Science and Fact นะคะ เขาเป็นคนเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์และความจริงเท่านั้นนะคะ เขาไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาเท่าไหร่ เขาไม่เชื่อเรื่อง เอ่อ บางคนอาจจะไม่เชื่อ มันอาจจะคนละศาสนาก็ได้เนอะ มันก็อาจจะศาสนาความเชื่อที่แตกต่างกัน เขาก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องที่เราเชื่อก็ได้นะคะ เพราะเขาอย่างที่บอกคือ เขาเชื่อและศรัทธาในความจริงและวิทยาศาสตร์ และการทดลองจริงๆของเขาเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย ซึ่งไม่เหมือนคุณนะคะ บางคนเนี่ย คุณตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เชื่อเรื่อง ศาสนา เรื่องสวดมนต์ เรื่องโชคชะตา เรื่องพรหมลิขิต เรื่องเนื้อคู่ เรื่อง เรื่องอะไรที่ ไม่ใช่แบบเขา มันคนละหน้า คนละ คนละเส้นทางกันนะคะ ทำให้ อืม มันมีความแตกต่างกันตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ เขาต้องการคุณนะคะ แต่เขารู้ว่ามันไม่ควรนะคะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้มันไม่ควรแน่นอน ตราบใดที่ความรักความสัมพันธ์มันไม่เท่ากันนะคะ คุณต้องกลับไปเยียวยาตัวเองก่อน คุณต้องไปดูแลตัวเอง แต่ตัวคุณนะคะ คุณรู้ว่าคุณก็รอเขาอยู่อย่างนี้แหละ คุณก็รักเขา คุณมีความรักให้เขาเต็มเปี่ยมเลย แต่ว่าณตอนนี้ค่ะ มันยังอาจจะไม่ใช่เวลาที่จะต้อง มาคุยกันเรื่องตรงนั้นนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องปรับปรุงตัวเองและพัฒนาตัวเองมากกว่า ตัวคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณไม่อยากทะเลาะด้วยอะค่ะ คุณเลยเอาตัวเองออกมา อันนี้คือ pain point จริงๆของคุณเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ โอเคค่ะ ตัวเขา เขาเป็นคนกลัวที่จะมี commitment นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาอาจจะมีความเจ้าชู้ อาจจะมีความที่ชอบ เอ่อ friend with benefit หรือว่าชอบแบบว่าคบไปเรื่อยแต่ไม่ได้ให้สถานะความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ตัวคุณ ตัวคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้นค่ะ ตัวคุณต้องการความรักความจริงใจที่มันจริงๆ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะเลือกที่จะเดินออกมา ดีกว่าที่ต้องทะเลาะกัน โอเคค่ะ คุณเป็นเหตุผลที่เขา ใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะ อืม คุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะคะ ในการที่เขาจะตัดสินใจหรือทำอะไรต่อไปเพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณเป็นแรงใจให้เขาและ you hurt my feeling นะคะ บางครั้งอะค่ะ การกระทำของคุณในการเดินออกมาปลดปล่อยเขามาหรือ let go ความสัมพันธ์เนี้ย มัน ทำให้ความรู้สึกเขาอะค่ะ ไป hurt ความรู้สึกของเขา แต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าการที่ก่อนที่คนจะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนน่ะเลือกเดินออกมา ไม่ใช่อยู่ดีๆที่จะแบบว่า เดินออกมาเองแบบเอ้ยตลกว่ะแล้วเดินออกมามันไม่ใช่ค่ะ คุณมีความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้น แต่เขาอ่ะไม่ได้เคยรับรู้อะไรเลย คุณอาจจะเคยบอกเขานะคะ แต่เขาก็คิดว่าเรื่องที่คุณบอกไปอ่ะ มัน มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้ คุณไม่ได้รู้ทั้งหมดหรอก นั่นแหละค่ะ มันเลยแบบว่าทำให้การที่คุณเลือกเดินออกมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการ อยู่ๆเดินออกมาแล้วมันทำให้เขาตกใจ แต่คุณนะคะ คุณมีอะไรในใจเยอะแยะที่บอกเขา ไปแล้ว หรือบางครั้งคุณไม่ได้บอกเขาเพราะคุณไม่อยากทะเลาะด้วย มันเลยทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พี่ๆน้องๆก็ ขอให้มีความสุขกับชีวิตตนเองนะตอนนี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปอะค่ะ มันมีแน่นอนที่เขาจะ take action แล้วก็จะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถไปต่อได้นะคะ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ขอดูไพ่แนะนำค่ะ บางคนนะคะ อย่างที่บอกมีความสุขกับชีวิตมากๆนะคะ enjoy ทุกโมเมนต์นะคะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้มีความสุขกับณช่วงเวลานี้นะคะ เราไม่รู้ว่า อนาคตอะค่ะ เขาจะกลับมาหรือเปล่าเนาะ เออ มันก็ไม่สามารถรู้ได้หรอก แต่ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณจะมีความสุขอะ คุณเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย enjoy มีความสนุกสนานกับทุกๆช่วงกิจกรรม ทุกๆเวลาของคุณนะคะ ทุกๆโมเมนต์ ทุกๆภาพในความทรงจำณปัจจุบันนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ณ เวลานี้ตัวเขาตัวคุณนะคะ ต้องการการเยียวยา การ healing ตัวเองนะคะ ถ้างั้นนะคะ กลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง มันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะ ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ ความร่ำรวยมารออยู่แล้วนะคะ สำหรับอย่างที่บอกเนอะ ใครที่วางแผนเก็บเกี่ยวการงานการเงินวางแผนไว้นะคะ เนี่ย อย่างที่บอกนะ มุ่งเน้นการงานนะคะ โชคชะตามาแล้วนะคะ ความร่ำรวยมาจ่อแล้วนะคะ อยากให้ เอ่อ ไปต่อนะคะ อย่า อย่าเพิ่งหยุด ซึ่งเป็นการพูดทุกคลิปเหมือนกัน พอไพ่แนะนำช่วงนี้หลังสงกรานต์นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งหยุดนะคะ ความพยายามต่างๆนะคะ อย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ ถ้าไปต่อคุณจะประสบกับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณอยู่ที่เดิมอ่ะ มันจะไม่ได้อะไรมาเลย เหมือนคำว่าบ่มีไกด์ มันจะอยู่กับที่อะค่ะ เงินก็ไม่ได้ งานก็ไม่ได้ ความรักก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ปรับปรุงตัวเอง เป็นคนที่สภาพไม่โอเค หรือนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ใครจะมาสนใจเราคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การงานการเงินค่ะ พี่ๆไปต่อเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จ เป็นคนที่ทุกคนยกย่องเชิดชูนะคะ ไม่มีใคร เขา เขาเรียกว่า ไม่มีใครสนใจกับคนที่ underdog ไม่มีใครอยากอ่านประวัติของแบบ underdog อะนึกออกไหมคะ underdog มันหมายถึงแบบคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ คนที่แบบอยู่เฉยๆอะไม่มีใครอยากจะ ดูประวัติของคนพวกนั้นเลยอะค่ะ ถ้าคุณทำคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ จะทั้งการงานการเงินชื่อเสียง ทุกๆอย่างมันจะไหลรวมกัน abundance มารอจ่อแล้วนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าเอาตัวเอง เราไม่ต้องไปแข่งกับใครค่ะ เราแค่ดูแลตัวเอง บางคนคิดว่าเราไปแข่งกับเขา จริงๆเราไม่เคยจะแข่งกับเขานะคะ เขาคิดอยู่ในหัวของเขาเอง ว่าเราดีกว่าเขา เราคิดว่าเราดีกว่าเขา หรือนู่นนี่นั่นไม่ค่ะ พี่ๆแค่ดูแลตัวเอง โฟกัสกับตัวเองเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ บ๊ายบาย love you love you love you ค่ะ